อะไรนะทำไมนะทำไมนะ
บิ๊ก
คือเบคคำสิงอ่ะ ไม่เคยเชื่อแต่ฉันเลย ฉันเคยคนเจอคนดังดังมากกว่าเบคคำสิงนะ แต่เชื่อแต่ฉันไง แต่อีเหี้ยนี่แม่งไม่เคยเอ้ย
ไม่มันมีคำว่าขาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจได้อ่ะ
อะไรกู อ่ะ
อ่ะอ่ะ
เพื่อนฉันเพื่อนรักฉันอ่ะไม่เคยเชื่อไม่เคยแบบว่านั่นนู่นทุกเทศกาลที่ฉันติ้งไปนะก็จะตอบตลอด กับการกับคนที่ดังน้อยกว่านางอ่ะเชิด
เออ
แต่ว่าสำหรับเพื่อนฉันคือ ไม่เชิด support ฉันทุกเรื่องราวมีข่าวมีข่าวอะไรทักมาว่าเออเป็นยังไงอะไรนี่กดไลค์กดคอมเมนต์อะไรนี่อะไรเงี้ย
เออ
ฉันอาจจะขี้เผือกก็ได้
ไม่มึงเพื่อนกูอีสัตว์
เออมันก็เดียวมา
ไม่ได้ทักไปอะไรหรอกเผือกอยากรู้
เออเสือก
เนี่ย เขาบอกว่าเธอจิ้นกันจริงปะ อีเยสเธอเรื่องกูแต่ว่าเพื่อนเราเป็นห่วงเราไง
เออ
ฉันก็รักนางว่า ทุกเหตุการณ์ฉันมีดราม่าอะไรฉันทักไปนะนางตอบตอบช้าบ้างเร็วบ้างแต่บ้างก็ตอบ
แหมตัวเองตอบเร็วมาก
ฉันก็รู้สึกว่า ไม่ฉันรู้สึกว่า นางเป็นคนที่จริงใจ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่นางไม่ใช่คนที่คบกันเพราะว่าคนรู้น้อยหรือมาก
อ่าล่ะ
แต่ฉันดังนะกับนางนะ
อืม
แล้วดีกีนะก็คือ
โอ้ยเธอดังค่ะ
มึงพูดอยู่มึงอย่าเพิ่งพูดอีสัตว์กูพูดก่อน
โอเคโอเค
สำหรับฉันนะ ฉันฉันพูดตามดังภาคอีสานก็จริงแต่ว่าคนดูไลฟ์สดสี่ห้าหมื่นแต่ว่า ในภาคกลางฉันไม่ได้ดังแต่ว่านางก็ยังแบบว่าเออคบฉันแบบว่านั่นนี่นู่นแบบเออเธอเป็นไงบ้างไปกินข้าวกันวันเกิดอะไรโอเคฉันโอเครู้สึกว่าอีนี่คบได้จริงใจได้อันนี้อันนี้เก็บไว้ดูคนส่วนตัว
เออ ก็
ลงไม่ได้
ได้ลงไปเลย แต่ว่าบางทีมันก็แบบว่าอาจจะแบบว่าบอกไปแบบว่าคุยกันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
พูดวนนะเนี่ยพูดวนนะเนี่ย
เออพูดหมดนะ
ตาแดงนะเนี่ย
ไม่มันก็อะไรมันก็เป็นมันมันก็เป็นน้อง
ตาเยิ้มนะ ลิ้นลิ้นม่วงแล้วนะ
แต่สำหรับฉันคือเบี้ยเสียงคบได้คนดี
เออ
คือไม่คบคนเพราะว่าชื่อเสียงเพราะว่าฐานะเพราะว่าเงินทองฉันไม่มีอะไรเลยไม่มีไม่มีชื่อเสียงไม่มีฐานะแต่ว่านางแบบว่า พูดตามนางเยอะกว่าฉันเยอะมากแต่ว่า นาง inbox ฉันตลอดจบ คนดีนั่นเราคบได้คนดูที่นี่คือคบได้
เออ
มานี่ เขาสิเห็นนะนะ เขาสิรู้ว่าผิดใครออก ยิง ผิดใครออกบอยาเบา
เราพูดอย่างเป็น วางยาบักไซไซยานั่งเนี่ย
ไป ไปเลย
หญิง
โอ้น่ะคือพ่อกูนี่ แต่พ่อกูไม่ทำวันนี้
พี่มาดูแลผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่ดิวโอเค
กระสร้างหัว
พี่ดิวโอเคมาดูแลผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ดิว
ครับ
คุณต้องมีสติไม่คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ คุณต้องมีสติ
เราก็จะ
ก่อนมีสติ คุณถ้าคุณเป็นแบบนี้ต่อไปคุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ
โอเคไปได้
อะไรแล้วเรื่องคนไทยคุณน้องอยู่นี่
สวัสดีครับวันนี้พี่ดิวก็อยู่บ้านพี่บอยศิริชัยนะครับได้มาเยี่ยมบ้านพี่บอยศิริชัยนะครับก็นี่อยู่กับน้องบิ๊กผู้ยานฟินแลนด์นะครับ เอา
บิ๊ก
อะไรนะ
บิ๊ก
ฮะ
มึงยอมรับบ่
อะไรนะ ยอมเรามา
มึงยอมรับบ่ว่ามึงกับกูผิดค่ายออก
ผิดอีหลี เพราะว่าฉันกินแต่บะฮุงซุมืออีหลี
ตำบักหุ่งมันบ่ได้ผิดค่ายออก
เป็นเพราะว่า
เออ
มึงห้ามซึ่งคนในวง
<laughs> เซิร์ฟเป็นอะไรในวันนี้
แม่นบ่
มีมีผู้ใดได้ไปเมืองไคอ้อเหรอพี่น้องไปดูคายอ้อกันด้วยนะครับ
ฉันไหวเซิร์ฟมาแล้ว ฉันอาจจะพีดแค่ออกไปเนี่ยฉันอาจจะเป็นพวง
อย่าไปหาเหตุผิดคายอ้อเด้อพี่น้องนะครับ
นี่พีดแค่ออก
ผิดคายอ้อมองไหน
ค่อยอาย
มองไหนหญิง มึงยอมรับซะ
ค่ายโอ้ย เธอผิดค่ายโอ้ยเธอชอบค่ายโอ้ย
บอบ บอผิดบอผิด ตอนนี้โอเคทุกคนสบายดีนะครับทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะมาจากบ้านน้องเจนนี่แล้วก็นี่
โอ้ยแอนเลยเหรอ ซี อี โอ อัน
มีสาระอีกแล้วถูก
ซี อี โอ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกมานอนอะไรอย่างงี้มานอนสาก
ไปเขาสั่งตำบักหุ่งมากินปะ
สากบัดป่าไหม
สั่งตำบักหุ่งเอาตำบักหุ่งเด้อผีคล้ายออเอาผีแขกคล้ายออพอคล้ายออคล้ายออมือไปเบิ่งเด้อคล้ายออ
ว่าแม่ แม่เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน ไม่ใช่พี่เดียว เพื่อนบ้านพยาดาเขาเนี่ยมือเขาจะรีเควสส่วนกลางเลย
เขาเขาโอเค
โอเคปะ
เขาอยู่กัน
บ้านนี้ไม่ค่อยมีใคร
ฝันดีครับฝันดีบอสฝันดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีบายพอแล้วพอแล้ว
กูเดือนหนึ่งแล้วกูบนนอนบ่เคยฝัน กูต้องมาฝันดีย้อนค่ายออก
โอเค
นอนเจ้าหน้าหักอ้ายจังเลยทัก